อาหารเหล่านี้ที่ช่วยฟื้นตัวสำหรับคุณแม่หลังคลอดมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ วันนี้จะพูดถึงอาหารสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่จะช่วยในการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องหรือคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาติ ระหว่างการที่คุณแม่คลอดเนี่ยไม่ว่าจะคลอดแบบไหนการสูญเสียเลือดหรือว่าสูญเสียน้ำและเกลือแร่กับร่างกายเนี่ยเกิดขึ้นได้อยู่แล้วทำให้คุณแม่รู้สึกเหนื่อยเพลียแล้วก็ร่างกายทรุดโทรมเพราะฉะนั้นคุณแม่หลังคลอดนะคะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการรับประทานอาหาร หากเรารับประทานอาหารได้ดีจะทำให้เราฟื้นตัวหลังคลอดได้เร็วนะคะ อาหารแรกเลยที่แนะนำคุณแม่ในการรับประทานก็คือไข่ค่ะ ไข่นี่เป็นอาหารที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้โปรตีนสูงไข่1ฟอง ให้โปรตีนประมาณ7กรัมนะ รับประทานทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวควบคู่กันไปเลย นอกจากจะมีโปรตีนสูงแล้วนะคะ ก็มีวิตามินต่างๆ เกลือแร่ต่างๆนะ ซึ่งโปรตีนเรารู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพราะฉะนั้นควรจะรับประทานไข่ให้ได้วันละอย่างน้อยประมาณ2ฟองต่อ1วันยังมีความเชื่อผิดๆนะคะ ที่เข้าใจว่าคุณแม่โดยเฉพาะคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง หากรับประทานไข่อาจจะทำให้แผลเกิดเป็นแผลเป็นหรือว่าเป็นคีลอยด์ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง อาหารที่2นะคะก็คือเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ เนื้อสัตว์ก็ให้รับประทานเนื้อสัตว์ให้หลากหลาย เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อปลานะคะ หรือว่าหลากหลายเนื้อสัตว์อื่นๆ เนื้อสัตว์ให้โปรตีนที่สูงอยู่แล้วนะ ซึ่งโปรตีนก็เป็นแหล่งให้พลังงานซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นควรรับประทานเนื้อสัตว์ให้ได้ทุกๆวัน หากคุณแม่ที่รับประทานเจหรือมังสวิรัติก็ควรเลือกรับประทานโปรตีนเกษตรนะคะ อันที่3ค่ะก็คือเรื่องของนมนะ นมนี่มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคุณแม่หลังคลอด แต่ว่าการดื่มนมแนะนำว่าให้เลือกนมจืดนมพร่องมันเนยนะคะ ไขมันต่ำจะดีกว่า เพราะช่วงระหว่างการตั้งครรภ์เราจะมีน้ำหนักที่เยอะระหว่างที่เราดื่มนมก็ควรที่จะมีการลดน้ำหนักไปด้วย ก็คือดื่มนมที่ไม่มีน้ำตาลหรือว่าไขมันน้อยๆจะดีกว่า แล้วก็อาหารที่4นะคะ ก็คือปลาทะเลค่ะ ปลาทะเลก็ได้แก่ปลาแซลมอน ปลาทูน่าหรือปลาทูนะคะ อาหารทะเลเนี่ยก็ให้โปรตีนที่สูงนะ แต่การรับประทานอาหารทะเลก็เฝ้าระวังด้วยไม่รับประทานบ่อยจนเกินไป เพราะว่าแคลอรี่สูงเช่นกัน คอเลสเตอรอลสูงเช่นกันนะ การรับประทานอาหารทะเลก็เป็น สิ่งที่จะช่วยนะคะ ทำให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเนี่ยมีประโยชน์มากๆ จะน้ำอุณหภูมิห้องน้ำอุ่น น้ำเย็นนะ ช่วยในเรื่องของป้องกันท้องผูก กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดในร่างกาย แล้วก็ยังช่วยให้น้ำนมของคุณแม่มาดีด้วย เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเปล่าเป็นประจำวันหนึ่งให้ได้ประมาณสัก2ลิตรถึง3ลิตรนะคะ จะช่วยให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ยฟื้นตัวได้เร็วนะ เรื่องของการรับประทานอาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วสำหรับการฟื้นตัวของร่างกาย เราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกาย เช่นพวกอาหารแสลงต่างๆของหมักดองนี่ควรหลีกเลี่ยงอาหารดิบสุกๆดิบๆอะไรต่างๆนะหรือว่าคุณแม่ที่ให้นมลูกก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ น้ำอัดลมน้ำหวานต่างๆก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไว้จะดีกว่า นอกจากเรื่องของอาหารแล้วนะคะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ทำให้ร่างกายของคุณแม่เนี่ยค่ะฟื้นตัวได้เร็วดีด้วย แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเบาๆทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะทำให้ร่างกายเคลื่อนไหว ก็จะช่วยให้บาดแผลหรือว่า จากการที่เราเสียเลือดสูญเสียน้ำเกลือแร่จากร่างกายเนี่ยก็ทำให้ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งดีๆที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอด แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ